พระเจ้าห้าร้อยชาติติตะติระชาดกสหายธรรมนานมาแล้วมีสัตว์ป่าสามสหายคือช้างลิงนกกระทาอาศัยอยู่ต้นไสใหญ่ในป่าหิมพานด้วยความที่สัตว์ทั้งสามอยู่ด้วยกันมานานมากจึงไม่มีความยำเกรงกัน ต่อมาสัตว์ทั้งสามได้ทำข้อตกลงขึ้นมาเพื่อจะทำความเคารพกันตามลำดับอาวุโสจึงสอบประวัติกันและกันว่าใครเกิดก่อนกันเช้าวันหนึ่งณนะใต้ต้นไทรสัตว์ทั้งสามถามกันว่าท่านรู้จักต้นไทรนี้เมื่อไหร่ช้างพูดจึงพูดว่าตอนข้าเป็นลูกช้าง ต้นไซนี้อยู่ในระดับขาอ่อนของข้าข้าเห็นมันตั้งแต่ยังเป็นพุ่มไม้เจ้าลิงตอบว่าสมัยที่ข้าเป็นลูกลิงนั่งอยู่บนดินก็เคี้ยวกินหน่อของต้นไซนี้ข้าเห็นตั้งแต่มันยังเป็นต้นเล็กๆส่วนนกกรทาพูดว่าเพื่อนทา เพื่อนทั้งสองเอ๋ยเมื่อก่อนต้นไทรใหญ่อยู่ที่ข้างลำธารใหญ่ฝั่งโดนข้ากินผลของมันแล้วมาถ่ายอุจจาระลงแถวนี้เลยทำให้มีต้นไทรเกิดขึ้นด้วยด้วยเหตุนี้ทำให้สัตว์ทั้งสามทราบลำดับอาวุโสแก่กันตั้งแต่นั้นมาลิงและช้างก็อยู่ในโอวาทของนกกรถาตลอดมา ธรรมนิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเป็นผู้น้อยควรให้ความเคารพผู้ใหญ่